สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อคนที่เรานึกถึง ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ โอเคครับ ราศีเมถุนนะ คนที่เรานึกถึงนะ ถ้าควรไปต่อ ถ้าจะไปต่อล่ะ เป็นยังไง ไปต่อนะ ตัวคุณเป็นอย่างไร ตัวคุณเป็นอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยคืออะไร แต่งตัวดีมีฐานะมีรสนิยม ตัวคุณนะ มีรสนิยมดีนะ แต่งตัวดีนะ ดูมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ชอบหาความสุขใส่ตัว ตัวคุณเป็นแบบนี้นะถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อนะ คนนี้นึกถึงนะ ตัวคุณค่อนข้างมีความสุขแหละ ทำอะไรก็ได้สบายใจนะ ต่อไปชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้าเราเลือกที่ไปต่อ ทำอะไรเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ใช่ไหม อยู่ไม่ติดที่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ทำเพราะนั้น ปรับเปลี่ยนแยกย้ายกันไป ปรับเปลี่ยนโยกย้าย ชีวิตก็จะไม่หยุดนิ่งก็จะย้ายไปย้ายมานะ เปลี่ยนที่ต่างๆ สาเหตุ ดูที่สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากเครียด นอนไม่หลับ มีลักษณะของความกังวลใจถึงปัญหาในอนาคต เก้าดาบอยู่กับปัจจุบัน ต้องอยู่กับปัจจุบันนะ ไม่คิดถึงเรื่องอนาคตอันไกลนะ ไม่งั้นปวดหัว สาเหตุ มันมีเรื่องที่ทำให้เราเครียดนอนไม่หลับ กังวลใจถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดมา ดูเหตุผลประกอบหน่อยสิ เกี่ยวกับราชาไม้ ราชาไม้คืออะไร มีเหตุมีผลมีความรับผิดชอบสูง เอาละสิ เราจะแปลว่ายังไง ต่อไปเดี๋ยวขอดูบทสรุปไปเลย ถือว่าโอกาสดี มีการได้รับโอกาส เพราะฉะนั้นคนที่เรานึกถึง ถ้าไปต่อ จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อยู่ไม่ติดที่ แต่ถือว่าชีวิตดีนะ ชีวิตดีนะ อัศวินถ้วยนะ ถือว่า มีความสุขสบายดีอยู่นะ อัศวินถ้วย แต่มันต้องมีการเดินทางไปไปมามา ผมมองว่า นอนไม่หลับเพราะ เครียดนอนไม่หลับ มันต้องแบบเดินทางไปไปมามา เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณอาจจะต้องรับผิดชอบเรื่องงาน เครียดเรื่องงาน ถ้าคุณเลือกไปต่อนะ งงไหม ไม่งงนะ คือตัวคุณอะ อารมณ์ว่าไฮโซเลยแหละ แต่งตัวดี มีฐานะอยู่ในระดับคนทำงานชนชั้นกลางค่อนข้างไปทางสูงนะอัศวินถ้วยนะ มีรถมีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าแต่งตัวดูดี ไม่ใช่คนธรรมดาเลย แต่ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดินทางบ่อย เดินทางบ่อยไปไปมามาเพราะว่าคุณอาจจะเครียดเรื่องงานที่รับผิดชอบเพราะว่าอัศวิน ราชาไม้อะคืองานที่ต้องรับผิดชอบ เกี่ยวกับข้องกับเรื่องงาน เกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นเพราะหัวหน้างานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าตัวคุณเองอ่ะ มีความรับผิดชอบสูง มันค่อนข้างจะ เครียดอยู่ แต่บทสรุปแล้วมัน ต้องการโอกาสนะเหมือนคุณก็ต้องการโอกาสนะ โอกาสอะไรสักอย่างหนึ่ง รอคอยโอกาส ถ้าคนที่เรานึกถึงนะเมถุนนะถ้าเราจะไปต่อ มันเหมือนมันมีเรื่องเดินทางอะเดินทางไปหาไหนจะเรื่องงาน ไหนจะต้อง ไปหาเขาอีกอะไรอีก มันเหนื่อยนะเหนื่อยกับการเดินทางย้ายไปย้ายมาอยู่ไม่ติดที่ ผมลักษณะว่าเหมือน ถ้าเลือกไปต่อ ตัวคุณเองอาจจะอยู่ไกลจากเขาถึงเวลาเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาหาเขาพอเสร็จแล้วคุณก็ต้องกลับมาทำงานต่อที่อีกที่หนึ่งอ่ะอาจจะที่ทำงานกับ คนที่เรานึกถึงอ่ะมันอยู่ห่างไกลกันเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของการเดี๋ยวย้ายไปเดี๋ยวย้ายมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดินทางบ่อย เดินทางบ่อยแล้วทำให้รู้สึกว่า มันมีเรื่องงานเรื่องอะไรทำให้เกิดความเครียดด้วยนะ เอาละถ้าเลือกไปต่อนะมันมีเรื่องของความเครียดเรื่องงานเขามีเรื่องของภาระเรื่องงาน แต่ถ้าพอแค่นี้ตัดจบเลย คนที่เรานึกถึงพอแล้วไม่ไปต่อแล้ว ไพ่จะเป็นยังไง ตัวคุณ โอ้โหชีวิตอิสระขึ้น มันไม่ต้องไปไปมามาไม่ต้องไปหาไม่ต้องอะไรละชีวิตมีอิสระขึ้นเห็นเลยอะเดอะฟูมานะ ชีวิตมีอิสระขึ้นนะ ตัวคุณเป็นคนรักอิสระคุณจะ ตัวคุณเองอะถ้าคุณพอแล้วหยุด ไม่ไปต่อกับเขาแล้วนะคุณจะโล่งเลย ได้ทำอะไรอย่างที่ทำด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาคุณหมดกับการเดินทางไปหาเขา ใช่ไหม แต่พอคุณหยุดคุณพอไม่ไปต่อละพอแค่นี้ละกลับกลายว่าโอ้โหชีวิตฉันอิสระมากขึ้น ตัวคุณมีอิสระชีวิตล่ะ ชีวิตเป็นอย่างไรใบที่หนึ่งคือตัวคุณนะตัวคุณจะรู้สึกล้าล้ามากเลยนะชีวิตคุณก็จะได้ลองทำอะไรใหม่ๆเด็กถือไม้ ทำอะไรใหม่ๆชอบเป็นคนคิดสงสัยทำโน่นทำนี่ มีการคุย มีสารสัมพันธ์กับคนใหม่ๆเอาอกคุณก็ได้มีเวลาเอาใจใส่เรื่องงานมากขึ้น เพราะว่ามันมีเหตุผลประกอบคือ ราชาไม้เรื่องงาน งานที่ต้องดูแลรับผิดชอบ พอคุณไม่ไปต่อและพอแล้ว มันมีเวลาที่จะมาดูแลรับผิดชอบมากขึ้น เดี๋ยวไปดูนะชีวิตก็คือชีวิต จะพัวพันอยู่กับงาน เดี๋ยวขอมาดูสาเหตุ สุขสมหวังในชีวิตเหรอเดินทางเหรอ จากไปไม่หวนคืน มีความสุขสมบูรณ์ก็คือ สาเหตุเพราะว่าเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วออกมาแล้ว มันไม่ต้องตามตื้อแล้วไงไม่ต้องไปตามง้อตามงอแล้วไง มีชีวิตอิสระแล้วได้ทำงานแล้วไม่ต้องไปตื้อแสดงว่าถ้าคุณจะไปต่อแสดงคุณต้องไปไปมามาอย่างเงี้ยมันเหนื่อยมันเหมือนว่าคุณเองก็ยังไม่ได้มันเป็นแค่คนคุยหรือเปล่าความสัมพันธ์ มันเหนื่อยนะไปไปมามาแต่ถ้าคุณพอแล้วอะ ชีวิตมันสามารถเอามาดูแลใจใส่เรื่องงานได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปตามไม่ต้องคอยที่จะเดินทางไปตามง้อตามงอนคอยตามเขาอะ มันได้มีเวลาเอามาใช้เอาเวลามาหาความสุขส่วนตัวบ้างทีนี้เรามาดูสรุป นี่ไงโอ้โห ไพ่มันชัดเจนมากเลยเมถุน สนใจงานมากกว่าเนี่ยบทสรุปฉันขอทำงานดีกว่าราชินีไม้ ฉันขอที่จะทำงานมากกว่า อดทนรอคอยความสำเร็จ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้ว นักเรียนนักศึกษาดู keyword สำคัญนะราชาไม้ เด็กถือไม้ราชินีไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นึกถึงเนี่ยถ้าเขาอยู่ไกลล่องเที่ยวไปเที่ยวมามันเหนื่อยวันเวลาหมดไปกับ การเดินทางการเดินทางไปหาเขาไปไปมาแล้วแถม ต้องรอโอกาสด้วยโอกาสที่จะได้พบเจอกันโอกาสอะไรต่างๆมันมีเรื่องของการขอโอกาส เหนื่อยกว่าจะมีโอกาสอยู่ด้วยกันนะมันเหนื่อย นะทำให้มันเครียดงานก็ต้องทำเดินทางก็ต้องเดินทางแต่พอ เราหยุดพอแค่นี้กลับกลายว่าชีวิตมันดีขึ้นแล้วตัวคุณเองสามารถเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานมากขึ้น ไม่ต้องไปเดินทางไม่ต้องไปตามง้อไม่ต้องไปอะไรแล้วไม่ต้องไปตื้อไม่ต้อง มันตัดไปเลยเห็นไหม เนี่ยอัศวินถ้วยธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนแปลงยกย้ายแล้วพอมาเจอตรงเนี้ย ไพ่มันค่อนข้างจะมาด้วยกันเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปง้อเขาแล้วฉัน อยู่ทำงานสบายๆดีกว่า เพราะว่าถึงไปต่อมันก็จะต้องหาโอกาส คอยหาโอกาสไปหาอยู่ร่ำไปเราก็ยังไม่รู้แล้ว บทสรุปแล้วอะจริงๆแล้วอะ มันจะยังไงถ้าคุณ เมถุนนะถ้าคุณเต็มใจที่จะไปไปมามา เดินทางไปมาหาสู่ไกลแค่ไหนก็ไปเลิกงานวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเดินทางไปเจอกันละกลับมาวันจันทร์ทำงานต่อโหเหนื่อยนะ ซักผ้าไม่ได้ทำอะไรนะห้องเฮิ่งนี่รกกระจุยกระจายเลยนะ ใช่ป่ะแต่มันเหนื่อยไง อาทิตย์หนึ่งเจอแค่2 วันเนี่ยมั่นใจไหมว่าเขาจะอยู่กับเราจริงๆแล้วจันทร์ถึงศุกร์เขาจะไม่ไปอยู่กับใคร มันจะทนความเหงาต้อง5 วันได้ไหม ใช่ไหมล่ะไอเราก็ทำงานเสร็จก็ไปหาเขาเนี่ยระวังระวังเรื่องรักแท้แพ้ใกล้ชิด แล้วก็รักแท้แพ้ระยะทาง อันนี้ต้องให้ระวังให้ดีนะครับราศีเมถุน ลองเลือกตัดสินใจดูนะครับแต่ผมด้วยความรู้สึกว่า The Fool มันมาดีกว่า พอเรามาหาคนหรือเอาที่เราสบายใจแล้วกันคำตอบคือเอาที่เราสบายใจถ้าเราทำแล้ว มันมีความสุข เนี่ยอย่างที่บอกรักแท้แพ้ระยะทางเนอะโอเคนะครับจบแล้วราศีเมถุนนะ นักเรียนนักศึกษานะพอเข้าใจนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ